เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกับเซนเตอร์กันอีกแล้วนะครับเย้ วันนี้ครับผมอาจจะเออห่างหายไปนานสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยก็พอเออก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับที่ ให้ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับ เอาละครับวันนี้แล้วก็มาอยู่กับกับเกม Hungry Shark World กันอีกแล้วนะครับแต่วันนี้เรามาพร้อมกับตัวละครที่มีชื่อว่า Big Mama นั่นเองเจ้าตัวนี้เอาไว้ง่ายก็คือมันคือ ดังเคิลออสเตรียที่หลังจากที่ผมไปหาข้อมูลมาได้อะเจ้าตัวเนี้ยเขาเรียกว่ามันเป็นปลากรอมันไม่ใช่ปลาฉลาม มันเป็นปลาเออปลาประเภทหุ้มเกาะแล้วก็ มันจะไม่มีฟันนะครับ มันจะมีแต่กรามแต่เขาบอกว่ากรามมันแข็งมากเลยนะครับสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้ครับ เอาแล้วครับสำหรับ ไอ้เจ้าตัวนี้จะเป็นไงงั้นเราไปรีวิวกันเลย นะครับ เอาแล้วครับก่อนที่จะเข้าเกมนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการการทำคลิปต่อไปด้วยครับขอโทษครับวันนี้อาจจะติดอ่างนิดนึงนะครับโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ ลุยกันเลย เดี๋ยวผมขอหาด่านก่อน ด่านไหนดีวะ ไม่มีด่านไหนเล่นเลยอะเอาด่าน Pacific Island ก็ได้ ลามันโหลดให้เสร็จ นะครับสำหรับเกม Hungry Shark World โอ้ตัวโคตรใหญ่เลย ทุกคนโอ้โหตัวมันจะใหญ่เกินนี่ไงนี่แหน่ขอไปป่วนบนบกหน่อยนะจ๊ะยำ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 งามนี่เฮ้ยเดี๋ยวมันเหมือนนกเลยครับท่านผู้ชม ดูไปดูมามันเหมือนนกเลย อันนี้ผมเล่นแบบเพียวๆนะไม่ใส่อะไรนอกจากสัตว์เลี้ยงผมจะใส่แต่สัตว์เลี้ยงอย่างเดียวเพราะว่า ผมจะเล่นรีวิวเจ้าตัวนี้ทุกคนดู ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปสักหน่อยนะครับ ก็เพราะว่าเออก็อาจจะมีเรื่องนิดหน่อยขอลบก่อนดิ ตรงนี้รู้สึกว่าพลังอากาศค่อนข้างที่จะเยอะเลยเออ เฮ้ย โดนอะไรอะครับผมไม่เห็นเลย เออกินขยะเพื่ออะไรวะเนี่ย วันนี้ผมจะเก็บเลเวลให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับฟาร์มเงินให้เยอะที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ ไอ้ตัวนี้ฉลามขาวยำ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 อร่อยอร่อย อีกแล้วอีกตัวนึงนี่นะครับวันนี้ก็มากินซาซิมิปลาฉลามขาวกันยำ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 ตายให้หมดตายให้หมด เราต้องระวังระเบิด ตรงนี้ไม่มีอะไรให้ดูเลยอ่ะ อืมขออนุญาตเอ้ยมนุษย์มนุษย์มนุษย์โอ้โหฉลามเสือสวัสดี อร่อย ไอ้พวกไอ้ปลาพวกนี้เยอะจังเลยวะเนี่ยแมงกะพรุนยำยำกินทุกอย่างโอ้โกรัสช่วงเวลาหาทองมันก็คือโกรัส อืมวันนี้ผมจะเล่นเจ้าตัวนี้เอ่อ จะฟาร์มเงินที่เยอะที่สุดนะครับสำหรับการเล่นเจ้าตัวนี้ ยำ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 ขอขึ้นไปป่วนบนบกนะเจ้า ตายได้แถบ เฮ้ยตรงนี้ เฮ้ยนี่ผ่านไปได้ ยำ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 ฝูงปลาเต็มเลยเฮ้ยกองเงินเต็มเลยโอโกรัส เฮ้ยลืมไปพวกนี้กินไม่ได้นี่เนี่ยนี่เนี่ยกินกินสิ่งที่ตัวเองกินได้ก่อน level up เออ ผมอยากกินยำฉลามขาวว่ะแถวนี้มีฉลามขาวไว้กินเฮ้ยเรือดำน้ำ ใครมาขับเรือดำน้ำเล่นวะ เรือดำน้ำในทะเลเออนี่ไงยำฉลามขาวยำอร่อยดี โอ๊ยกินขยะเพื่ออะไรครับเนี่ยฮะขยะมันไม่ได้มีประโยชน์ต่อร่างกาย นี่ยำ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 ไอพวกนี้อร่อยมากเลยโอ๊ยมีแต่ขยะช่วยด้วยครับผมไม่มีอะไรกินยำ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 เอ้ยปลาโลมาอร่อยนี่กินมนุษย์มนุษย์อร่อยสุด เฮ้ยเฮ้ยไอพวกเรือดำไอพวกคนดำน้ำตายซะโอ้โห โหโห ตัวผมแตกสลายเลยไม่เป็นไรผมฟื้นคืนชีพใหม่ได้เพราะผมมีพันล้านเพชรยังไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่ายำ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 เออเออมีโกรันมาอีกแล้วยำยำยำกินทุกอย่างกินไม่เว้นแม้กระทั่งระเบิดทุ่นระเบิดที่เคยหลบก็กินนะครับบอกเลยยำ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 มีมีมีเหลืออะไรที่นายกินไม่ได้นะ เออนี่นี่เออพวกฉลามเสือพวกนี้โดนผมกินหมดเอ้ยเรือดำน้ำพังสิเอ้ย เอ้ยลุงตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าลุงข้างบ้านนะครับจะชอบซื้อเรือดำน้ำมาเล่นมากๆเลย ลุงข้างบ้านชอบซื้อเรือดำน้ำมาขับเลยโอ้ยโอ้ยแมงกะพรุนโอ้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 จะโอ้ยทำไมมือผมชอบกดไปลั่นโดนไอ้ตรงเมนูเออ โอ้โหจะตายเพราะไอ้พวกนี้แหละทั้งแมงกะพรุนทั้งทุ่นระเบิดมากันเพียบเลย ไอ้ตัวนี้ฟาร์มเงินค่อนข้างที่จะดีเลยครับเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะชอบเลย มันเหมือนนกอ่ะดูเผินๆนะครับท่านผู้ชมมันไม่ใช่มันไม่ใช่เออดังเคิลออสเตียสมันคือนก จากที่ผมไปหาข้อมูลพัดเจ้าตัวนี้นะมีเออ เขาเรียกว่าอะไรวะมันเป็นตัวปลาหุ้มเกาะ นะครับมันไม่มีฟันแต่มีแต่กรามแล้วก็เป็นเกาะแข็งๆที่แข็งโคตรนะครับแข็งแบบอันนี้ครับ ซึ่งซึ่งตอนเนี้ยนะครับฟอสซิลของมันค้นพบแต่เออเรียกเรียกว่าค้นแต่กรามกับหัวครับ เอ้ยเรือดำน้ำลุงข้างบ้านเราชอบซื้อเรือดำน้ำมาเล่นครับเฮ้ยปลาวาฬยำอร่อย โอ้โห กินทีเอ้ยนี่นี่โกรักโอ้โหเดี๋ยวระเบิดเยอะจัง ระเบิดเยอะจัง เครื่องแหลกเลย ยำยำไอพวกนี้อร่อยมนุษย์อร่อย เฮ้ยจะเมกาอยู่เลย วันผมจะฟังมันให้เยอะที่สุดเท่าที่ตัวเองทำได้นะครับ ในการใช้เจ้าตัวนี้แหละตัวนี้เล่นมันดีเหมือนกันเนี่ยเลือดเยอะดี เจ้าตัวนี้มันรู้ผมรู้สึกว่าตัวมันใหญ่โคตรโอ้จะกินขยะเพื่ออะไรมันมีอะไรให้กินมากกว่าขยะจะโอ้ เอาอีกแล้ว แอะ ตู้แตกเลย ต้องเสียสองเพชร ไอ้พวกนี้อร่อยพวกมนุษย์ขอขึ้นไปปลดมันบอกเลยนะ มนุษย์ไม่มีให้กินแล้วทุกคนเฮ้ยทำไมเลือดลดเร็วจังอะของกินก็ยิ่งไม่มีอยู่เนี่ยเนี่ย มีแต่พวกตัวเล็กๆตัวน้อย กินไปเถอะ มันไม่เสียหายอะไรพวกนี้อย่างน้อยมันยังบรรเทาชีวิตได้อยู่ ไอ้พวกแมงกะพรุนกินไปเถอะกินเฮ้ยเรือดำน้ำ เฮ้ยทำไมผมรู้สึกว่าลุงข้างบ้านขยันซื้อเรือดำน้ำมาจังเนี่ยผมก็พังไปแล้วสองสามลำนะเนี่ย เออลุงข้างบ้านเราน่ะขยันซื้อเรือดำน้ำมาจริงๆเลย จับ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  ตอนนี้เราได้เข้ามาในซากเรือ ซากเออเรืออับปางนะครับที่อับปางในมหาสมุทรประมาณเออ เอออ้าวออกทำไม <laughs> ที่อับปางในนี้มาประมาณเออห้าปีแล้วนะครับ ซากเรือนี้อับปางในนี้มาเออจะแปดปีแล้วนะครับ สำหรับซากเรือที่นี่โอ้มีทองด้วยโอ้โกลัดอะไรตอนนี้มันยิ่งไม่มีของกินอยู่เนี่ยไอ้บ้าเอ้ย ยำยำยำเฮ้ยเหมือนผมจะแอบเห็นฉลามขาวแวบๆในนี้ถ้าผมเข้ามาชอบ เพราะตอนผมตัวเล็กๆเข้ามาชอบโดนมันกัดทุกทีเลย แกอยู่ไหนเจ้าฉลามขาวโอ้หน้าบากมาสักที เออจะตายเพราะไอ้แมงกะพรุนแดงนี่แหละผมเกลียดผมละเกลียดไอ้แมงกะพรุนแดงนี่ไงกินไปเถอะ เฮ้ยมนุษย์ ไอ้ปลาปลากระเป้า สำหรับเกมนี้นะครับมันก็ มันโคตรๆนะครับเอาแล้วจะหลบทุ่นระเบิดเล็กครับ <laughs> ทำไมมือผมมันชอบกดลั่นกดไปโดนตรงนั้นตลอดเวลาเลยผมก็ไม่ได้ไปกดอะไรตรงหน้าเมนูนะมันก็ชอบขึ้นอะไรไม่รู้แหละฮะยำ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 โอ้โหฉลามขาวก็กินกินทุกอย่างเหลืออะไรที่นายกินไม่ได้นะเพื่อนโอ้เมกาเอ้ยกินทุกอย่างได้แล้ว โอ้กินอย่างนี้ก็สบายสิครับผมกินได้ทุกอย่างเลยอะแต่เสียดายที่ว่านี่แน่นี่แน่นี่แน่กินกินกินทุ่นระเบิดที่ผมเคยหลบผมก็กินเรือดำน้ำผมก็พังอะครับเรือข้างบ้านลุงข้างบ้านเอ้ยโอ้พูดติดอ่างจังวะวันนี้ วูหมื่นสอง <laughs> ตังโคตรเยอะเลยครับ เนี่ยเรือดำน้ำอร่อยเอ้ยเรือเอ้ยโอ้วันนี้ติดอ่างไปนิดนึงเขาขออภัยด้วย โอ้ยพวกฉลามเยอะจังวะ เอาไม่นะไม่ผมจะตายแล้ว อืออือ ไอพวกปลาเล็กปลาน้อยยังบรรเทาชีวิตได้อยู่ พวกแมงกะพรุนโอ้โอ้โอ้จะตายเพราะโอ้อืออือเอะเอะ อือ ยังมี ยัยไอพวกนี้นี่นี่เนี่ยบรรเทาชีวิต ผมไม่เคยเล่นตัวนี้แล้วฟาร์มเยอะได้ขนาดนี้แล้วผมยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์ไม่ได้ใส่อะไรเลยอะเล่นเพียวๆเลยแบบ ฟาร์มเงินเยอะจัด เอ้ยพวกมนุษย์เนี่ยมันเยอะจังวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังยังยัง ผมรวยเพชรอะครับผมไม่กลัวหรอกถึงแม้ คุณจะอันนี้นิดนึงนะครับ ลองนะ เข้ามาชอบ ของผมชอบโอ้ พวกมันชอบอย่าง เออเละเป็นขี้เลย เออเออตอนนี้ผมรู้สึก โอ้เลเวลสามเลยเออใช้ได้นะเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยฟาร์มดีใช้ได้เลย อือหือตังหมื่นห้าห้าสิบสี่ โอ้เยอะเกิน ผมเคยฟาร์มได้สูงสุดประมาณเกือบสามหมื่นอ่ะ ก็ใช้ได้นะครับ อ่ะ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปใช้โจดังเคิลออสเตียสฟาร์มนะครับนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะมีอะไรงั้นก็รอติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย